จอมใจจักรพรรดิตอนที่ 85ผ่านพบพบผ่านผ่านพบ เกาะซิงโจวและแคว้นหลีจิ้งอยู่ไม่ห่างกันนัก เดิมทีเคยเป็นเกาะรกร้างไร้คนอยู่อาศัย แต่ฉับพลันกลับก่อสร้างที่อยู่อาศัยจำนวนมาก ย่อมดึงดูดความสนใจจากประชาชนในละแวกนั้นจนเป็นที่พูดถึงทุกคนต่างบอกกันว่าเจ้าของเกาะทั้งหล่อเหลาสูงส่งทั้งร่ำรวยเงินทอง แล้วยังมีสถานะลึกลับเป็นที่สุดแต่คิดดูก็รู้แล้วว่าภายภาคหน้าต้องทำการใหญ่เป็นแน่ คุ้มค่าจะรีบฉกฉวยโอกาสยกลูกสาวให้เชื่อมสัมพันธ์เป็นทองแผ่นเดียวกันเสียตอนนี้เผื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้เกาะบารมีโผบินสู่ความสำเร็จไปด้วย แต่ก็มีคนพูดอีกด้วยว่าเบื้องหลังเจ้าของเกาะนั้นจะว่าสูงส่งก็สูงส่งอยู่หรอกแต่ว่าอุปนิสัยกลับโหดร้ายทารุณนัก แต่ก่อนก็เคยมีภรรยาอยู่แต่ต่อมารับไม่ไหวกับการถูกทุบตีด่าทอจึงหนีไปพร้อมกับบุตรชายที่อายุเพิ่งจะครบเดือน หลายต่อหลายปีมานี้ไร้ซึ่งข่าวคราวน่ากลัวว่าจะสิ้นชีวิตอยู่ในทะเลนานแล้ว ต้นเหยาล้างจานชามไปพลางครุ่นคิดไปในใจไปพลางหลบหนีมาจากเกาะกลางทะเลไร้บ้านให้กลับ และยังพาบุตรชายอายุ1 เดือนมาด้วยเป็นสตรีชาวต้าฉูหรือเป็นคนที่พี่รองช่วยชีวิตไว้จากคมเขี้ยวเสือที่หลังเขาคนนั้น อาจจะจริงก็ได้ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าเป็นไปได้ต้นเหยาตื่นเต้นเผลอมือลอยจนจานชามพลันร่วงหลุดมือตกลงไปในถังกริ้งแตกกระจายในทันทีโอ้ยยาเฒ่าแก่ทลาเข้ามาตรวจดูจากนั้นก็ขยี้เท้าทำไมถึงมือไม้เก้งก้างไม่ระมัดระวังขนาดนี้นะ ขออภัยขออภัยต้วนเหยารีบกล่าวขอโทษข้าจะเก็บกวาดเดี๋ยวนี้หักเงินจากค่าจ้างของข้าก็แล้วกันไม่ต้องแล้วใครบางคนเอ่ยจากหลังข้าช่วยชดใช้แทนเขาเองต้วนเหยาพลันหันไปมองทันทีฉู่เหยียนแย้มยิ้มก่อนจะวางตั๋วเงินใบหนึ่งลงบนโต๊ะพอหรือไม่ทุน พอแล้วพอแล้วเฒ่าแก่ดีใจเป็นอย่างยิ่งเดิมทีเขาก็เป็นคนอาณาจักรฉูดังนั้นย่อมรู้ว่าตั๋วเงินใบนี้ออกเดินร้านแลกเงินที่อยู่ใต้การควบคุมของปราสาทเขาสุริยันจันทราเชื่อถือได้เป็นที่สุด จะหยิบไปแลกเงินที่ไหนล้วนไม่มีปัญหาจึงรีบรับมาในทันทีไม่เจอกันตั้งนานทำไมถึงได้ตกต่ำถึงเพียงนี้เล่าฉู่เหยียนหยอกก่อนหยิบผ้าเช็ดหน้ามาช่วยเช็ดสองมือเปียกชื้นต้นเหยาจนแห้ง ต้วนเสียวหวังเยียนึกอยากร้องไห้โฮขึ้นมาอีกรอบถึงแม้ว่าจะแต่ก็เป็นพี่สะใภ้ สื่อคงรุยเองก็กอดกระดานซักผ้ากระโดดลงมาจากเรือโดยมีหนานหมอเยียสื่อสี รวมไปถึงสตรีนางหนึ่งปิดบังใบหน้าด้วยผ้าแพรเดินตามมานางคือจินเหนียงนั่นเองเอาละเอาละกลับที่พักก่อนเถอะฉู่เหยียนเอ่ย ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เหมาะจะสนทนาการต้นเหยาพยักหน้า ในเมื่อมีสถานะเป็นเด็กเฝ้าร้านที่ไร่บ้านให้กราบที่พักย่อมไม่อาจมีสภาพดีเกินไปเป็นเรือนเล็กผุๆหลังหนึ่งของครอบครัวชาวประมง และเพราะท่านยายท่านป้าถูกใจที่เขารูปหล่อแล้วยังปากหวานคิดว่าบางทีอาจชักชวนเข้าบ้านมาเป็นลูกเขยได้สำเร็จถึงได้ยินยอมให้มาอาศัยอยู่โดยไม่ต้องจ่ายเงิน ต้นยาวยกต้มชาหวานออกมาหลายถ้วยนั้นลากมานั่งตัวเล็กออกมานั่งสองมือวางลงบนเข่าเอ่ยอย่างสุภาพเรียบร้อยก่อนจะสาธยายอย่างละเอียดท่านพี่ยังไม่ได้กลับมาอีกเลยฉู่เหยียนกล่าวว่าข้าเข้าใจแล้ว ต้นเหยายังแนะนำเพิ่มอีกว่าเก็บกระดานซักผ้าเอาไว้ใช้ทีหลังได้ฉู่เหยียนเห็นด้วยเออดีสินะบ่เยียก็ ซูสีก็ ซือกงรุยใคร่ครวญแผนการในใจบางทีตนน่าออกไปเอามาเพิ่มอีกสักหลายๆแผ่นอย่างไรเสียก็ราคาไม่แพงพี่น้องที่ย่อมมีน้ำใจเมื่อเจ้าต้องใช้คุกเข่าข้าก็จะไปเหมามาให้ความรักใคร่ไมตรีอันล้ำลึกภายคนนึกซาบซึ้งอย่างสุดแสนณเกาะฮวงสือต้วนไปเย่กำลังยืนอยู่บนหอฝึกทหารมองดูเหล่าทหารเปลี่ยนกระบวนค่ายกล ในเวลานี้ก็นึกขอบคุณท่านอาจารย์จากใจจริงนอกจากเก่งกาจกำลังภายในของทุกสำนักแล้วยังคิดค้นวิชาขึ้นมาเองอีกหนึ่งอย่างต่อให้เป็นคนคุ้นเคยกับกระบวนท่าวิทยายุทธของตนก็ไม่มีทางรู้สึกผิดสังเกตอะไรวิชากำลังภายในนี้ชั่วร้ายถึงขีดสุดกระตุ้นความรู้สึกนึกคิดให้บังเกิดความเปลี่ยนแปลงหากฝึกขึ้นมาแล้วก็เท่ากับเป็นการทำลายกำลังภายในของตนต่อไปข้างหน้าหากสู้รบกันขึ้นมาจริงๆคนเหล่านี้ก็จะเป็นทัพหน้านับว่าช่วยลดปัญหาไปได้ครูฝึกหวัง ยามเที่ยงทหารยามในหนึ่งเข้ามารายงานนายท่านมาแล้วขอรับตัวนี้เรือต้วนไปเย่นิ้วหน้าขอรับทหารยามกล่าวแล้วยังพาแขกอีกหลายท่านด้วยต้วนไปเย่ตามเขาลงจากหอฝึกทหารและตรงไปยังท่าเรือเพื่อดูว่ามีอะไรกันแน่สูเซี่ยงเดินมาหาแต่ไกลข้างกายเขามีใครบางคนตามมาด้วยรูปร่างงองุ้มสวมผ้าดำคาดปิดหน้าเอาไว้เขาคือฉิวจีที่ตกหน้าผาไปในตอนนั้นนั่นเองฉิวจี คิดมาถึงเลยว่าจะได้มาเจอกับอีกฝ่ายที่นี่ต้วนไปเย่ผงกศีรษะเล็กน้อยเบือนหน้าหลบตาฉิวจี บังเอิญมีสหายต้องการจะมาที่นี่พอดีฉูเซี่ยงกล่าวท่านนี้ก็คือคุณชายฉิวเป็นยอดฝีมืออันดับต้นๆของยุทธภพเช่นกันต้วนไปเย่ถามต่อไปคุณชายฉิวอยู่ที่ด้วยหรือไม่ใช่หรอกฉูเซี่ยงเอ่ยขอบอกตามสัตย์จริงที่มาในครั้งนี้เพราะมีเรื่องต้องการหารือกับครูฝึกหวังเรื่องอันใดหรือต้วนไปเย่ถาม อีกไม่กี่วันข้างหน้าคุณชายฉิวโย่จะกลับไปต้าฉูฉูเซี่ยงเดินไปพลางกล่าวไปพลางไม่ทราบครูฝึกหวังยินดีจะตามไปด้วยหรือไม่ต้วนไปเย่ประหลาดใจตอนนี้หรือข้ารู้ว่าแผ่นดินฉูสำหรับครูฝึกหวังแล้วเป็นสถานที่แห่งความเจ็บปวดใจฉูเซี่ยงกล่าวแต่หากคิดทำการใหญ่ก็ให้ปล่อยวางความรักความแค้นลงเสียจะดีกว่าต้วนไปเย่อีกทำไมต้องไปต้าฉูครูฝึกหวังก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลฉูเซี่ยงเหลือบมองฉิวจีเล่าแผนการของเจ้ามาไม่จำเป็นต้องปิดบังขอรับชิวจีผงกศีรษะ จากนั้นจึงเอ่ยว่าเมื่อไม่นานมานี้ได้รับข่าวมาว่าช่วงนี้จักรพรรดิฉูไม่อยู่ในวังต้วนไปเย่ถามว่าเขาไปที่ไหนดูเหมือนเป็นเจียงหนานและคล้ายจะเป็นชีหนานเส้นทางการเดินทางเป็นความลับชิวจีกล่าวแต่แม้จะสืบมาได้ก็หาได้เป็นไรไม่ไม่ว่าจะไปที่ใดแต่เส้นทางกลับเมืองหลวงมีอยู่เพียงไม่กี่เส้นเท่านั้นต้วนไปเย่นิ้วหน้าชิวจีเอ่ยขึ้นอีกก่อนหน้านี้ได้ส่งมือสังหารไปยังต้าฉูแล้วเพียงแต่ว่าข้างกายฉูเหยียนมียอดฝีมือมากมายยากจะรับประกันว่าจะไม่เกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นโอกาสนี้หามาได้โดยไม่ง่ายดังนั้นหนทางนี้ข้าจึงจะขึ้นเหนือไปด้วยตัวเองและซุ่มโจมตีตามเส้นทางที่ใช้กลับเมืองหลวงได้ยินว่าครูฝึกหวางวิทยุทธแข็งแกร่งสูงส่งนั้นจึงมาลองถามดูว่าเดินทางไปด้วยกันหรือไม่ต้วนไปเย่ถามจะคิดจะรอบปรงพระชนฝ่าบาทหรือครูฝึกหวังก็เป็นคนเฉลียวฉลาดคิดดูแล้วถ้าถึงตอนนี้ก็ไม่น่าจะเดาไม่ออกว่ากำลังทหารม้าและเสบียงเหล่านี้ถูกตระเตรียมไว้เพื่อนำไปใช้ต่อกรกับผู้ใดในภายภาคหน้ากระมังฉูเซี่ยงหยุดเท้าพลางหันมาถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบต้วนไปเย่กล่าวอาศัยเพียงคนและม้าพวกนี้นะหรือฉูเซี่ยงสยะยิ้มครูฝึกหวังคงไม่ได้นึกว่าอาณาเขตของข้าจะมีเพียงเกาะร้างแห่งนี้และเกาะชิงโจวหรอกนะต้วนไปเย่ลังเลชั่วครู่จากนั้นก็เอ่ยว่าข้าจะไปด้วยดีมากดีมากชีวิตนี้สิ่งที่เปิ่นหวังโปรดปรานที่สุดก็คือคนนิสัยตรงไปตรงมาชูเซี่ยงตบบ่าเขาปั๊บหนึ่งขอให้วางใจเถอะ รอให้สำเร็จการใหญ่แล้วเมื่อไรพวกคนในดินแดนต้าฉูที่เคยหันหลังให้ครูฝึกหวังทุกคนไม่สนว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์สูงส่งหรือยอดฝีมือในยุทธภพก็ตามทีใครฆ่า ใครฆ่าใคร ใครฆ่าใครลงทัณฑ์ผู้ใดล้วนได้ทั้งนั้นต้วนไปเย่พยักหน้าเอ่ยตอบว่าดี2 วันต่อมาเรือสีดำหัวแหลมลำหนึ่งก็แล่นออกมาจากเกาะห่วงสือต้วนไปเย่ยังคงถูกปิดตาอยู่เช่นเดิมแต่ว่าหนนี้ตอนที่รู้ผ่านหมอม่านหมอกออกมากลับใช้เวลาเพียง1 วัน 1 คืนเท่านั้นคิดดูแล้วตอนที่ไปขึ้นเกาะก่อนหน้านี้เรือใหญ่คงจะต้องอ้อมไปอ้อมมาในทะเลหลายรอบเพื่อหลอกให้ทุกคนมึนงงสับสนจึงได้เสียเวลาถึง10 วันเต็มชิวจี นั่งอยู่ในห้องใต้ท้องเรือตลอดเวลาหลับตาพริ้มฝึกฝนกำลังภายในปกติแล้วก็ไม่ค่อยจะเจรจาพาทีกับผู้ใดวันนี้ช่วง กลางวันต้วนไปเย่ถามเพื่อนชิงโจอยู่ทางไหนเรียนครูฝึกหวังหากจากนี้ไป 3-4 วันคนเรือรู้ว่าเขากำลังอยู่เบื้องหน้าคนโปรดของฉู่เซี่ยงนั้นจึงมีท่าทางเคารพนบนอบเป็นอย่างยิ่งตรงไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือขอรับต้นไปเย่พยักหน้าหมุนกายกระเดินกลับไปห้องใต้ท้องเรือชิวจีลืมตาขึ้นต้นไปเย่นั่งอยู่ตรงข้ามพลางกล่าวว่าคุณชายเฉียวครูฝึกหวังมาหาข้าเรื่องอันใดหรือชิวจีถามต้นไปเย่เอ่ยคนที่ลอบปลงพระชนจากวัดฉูมาจากที่ใดชิวจีกล่าวล้วนเป็นคนของนายท่านมือสังหาร18นายได้รับการฝึกฝนอย่างลับๆอยู่บนเกาะมาหลายปีแล้ว ต้นไปเย่เอ่ยต่อส่งไปยังอาณาจักรฉูเมื่อใดชิวจีกล่าวว่าครึ่งเดือนก่อน ต้นไปเย่ถามอีกว่ามีความเกี่ยวพันอันใดกับยุทธภพจงหยวนหรือไม่ชิวจีส่ายหัวไม่มีลงมือล้มเหลวมาแล้วหนหนึ่งคนนอกไม่อาจพึ่งพาได้คนของตัวเองยังจะเชื่อถือได้มากกว่าต้นไปเย่เอ่ยอีกว่านอกจากครั้งนี้แล้วยังมีแผนการลอบสังหารอื่นใดอีกหรือเปล่าชิวจิ๋วนิ้วหน้าด้วยความรำคาญดูเหมือนคำท้านของครูฝึกหวังจะมากไปสักหน่อยนะขอรับต้นไปเย่ตอบเมื่อรับปากจะลงมือแล้วย่อมต้องไต่ถามให้กระจ่างชัดชิวจีหลับตาลงไปใหม่หากครูฝึกหวังยังอยากทราบเรื่องอื่นๆใดอีกภายภาคหน้าหาโอกาสไปถามนายท่านเอาเองเถอะขออภัยที่ข้าน้อยมิอาจบอกได้ ยังไม่ทันจะขาดคำก็พลันรู้สึกว่าลำคอเย็นวาบจึงลืมตาขึ้นในทันทีต้นไปเย่แววตาคมกริบดังมีดดาบชิวจีรู้แล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติว่ามือทั้งสองกลับขยับเขยื้อนไม่ได้กระแสเลือดราวกับมีมดนับพันนับหมื่นรุมกัดแทะแล้วค่อยๆสูญเสียสติสัมปชัญญะไปทีละน้อยต้นไปเย่โยนหนอนพิษกู่ในมือทิ้งจากนั้นเอื้อมมือไปปลดผ้าปิดหน้าของเขาออกชิวจีสบตากับเขาทันใดหัวใจพลันตื่นตระหนกดวงตาได้อยู่ภายใต้หน้ากากสีเงินคู่นั้นไม่ได้หลบเลี่ยงเบนหนีไปหรือฉายแววสงบนิ่งดังแต่ก่อนทว่ากลับเปลี่ยนเป็นดวงตาแดงก่ำที่เต็มไปด้วยไอสังหารอันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนว่าจะเคยพบเห็นมาก่อนเหมือนกับดวงตาที่เห็นที่หน้าผาในตอนนั้นไม่มีผิดเพี้ยนชีหนานหวังชิวจีเอ่ยขึ้นมาอย่างยากลำบากต้วนไปเย่กล่าวว่าถูกหนอนพิษเซียนเอ๋อเจาะเข้าไปในกระแสเลือด แล้วยังสามารถอดทนมาได้ถึงตอนนี้โดยไม่เลอะเลือนเจ้าก็นับว่าเป็นยอดฝีมือ พิษกู่ผู้หนึ่งชิวจีเริ่มหายใจลำบากแต่ยังฝืนทนทำเจ้าทำข้าทำไม ต้นไป๋เย่เอ่ยว่าเพราะเจ้าไม่รู้จักประมาณตนชิวจีพลันทรุดลงไปนั่งอยู่กับพื้นหอบหายใจแฮกๆเพียงไม่นานก็ร่วงหล่นสู่ความมืดมิดครับ เรือพลันหมุนเปลี่ยนทิศใบเรือเร่งเดินทางไปยังแคว้นหลี่จิ้งทั้งวันทั้งคืน ภายในเรือนเล็กของบ้านครอบครัวชาวประมงฉู่เหยียนกำลังพิจเปิดรายงานกองหนึ่งอยู่ล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลที่ต้วนเหยาสืบมาได้ระหว่างช่วงหลายวันมานี้เกาะชิงโจวแคว้นเฟยเมี่ยนต่อจนสู่เซี่ยงและหลิวจินเต๋อหนานหมอเยียยิ้มร่ามาเคาะประตูพร้อมถือเหล้าต้มไข่ชามหนึ่งอยู่ ในมือคุณชายถือเหล้าต้มไข่ อาหารที่ใช้กินไล่อากาศหนาวมักทำให้คนที่เป็นหวัดกินวิธีการคือต้มน้ำร้อนเติมเหล้าหวานและน้ำตาลจากนั้นก็ตีไข่ใส่ลงไปต้มระหว่างต้มก็กวนไข่ในหม้อให้แตกเป็นเส้นเหล้าต้มไข่ คุณชายฉู่เหยียนแม้แต่เงยหน้าข้าไม่กลับไม่ใช่นะหนานหมอเยียนั่งลงตรงหน้าตรงข้ามจากนั้นก็เกลี้ยกล่อมด้วยความหวังดีอาจารย์สาบานกับเจ้าเลยว่ารอให้เจ้าเด็กเสเพลโผล่หัวมาเมื่อไรก็จับมัดส่งกลับไปเมืองหลวงทันทีเลยอะไรก็ไม่ให้เขาทำอีกแล้วหนนี้อาจารย์รับรองจะไม่ยืนอยู่ผิดฝั่งอีกตกลงไหมฉู่เหยียนกล่าวว่าหากยังเอาเทียนเฉินซามาไม่ได้ข้าก็ยังไม่กลับหนานหมอเยียมองออกไปนอกหน้าต่างเฝ้าดูต้าฉูที่อยู่แสนไกลอธิบายด้วยเหตุผลกระตุ้นเตือนด้วยหัวใจอาจบอกว่าเพื่อเอาเทียนเฉินซามาแต่แท้ที่จริงแล้วกับเรื่องศึกสงครามระหว่างอาณาจักรฉูกับแคว้นเฝยเมี่ยนเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กโบราณกล่าวไว้ถูกต้องประเทศชาติมิอาจขาดองค์เหนือหัวแม้สักวันงานราชกิจมากมายหลากหลายไพร่ฟ้าประชาชนยังคงเฝ้าคอยให้โอรสสวรรค์หวนคืนราชสำนักยามนี้ก็ได้รู้แล้วว่าเทียนเฉินซาอยู่แห่งหนใดทั้งยังแน่ใจแล้วว่าแคว้นเฝยเมี่ยนร่วมมือกับพวกกบฏก็สามารถกลับไปเมืองหลวงและสั่งเคลื่อนทัพกลับมาอย่างถูกต้องสง่าผ่าเผยไฉนจึงต้องทรงดึงดันจะกรีธาทัพด้วยพระองค์เองด้วยเล่าฝ่าบาททรงว่าใช่หรือไม่ ต้นเหยาที่กำลังแนบตัวกับประตูตั้งอกตั้งใจฟังพลันรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งหนนี้ท่านอาจารย์ท่องได้ผิดพลาดเลยสักคำน้ำเสียงยังก้องกังวานทรงพลังอีกต่างหากชวนให้คนรู้สึกซาบซึ้งใจนักหนานหมอเยียหมุนกายกลับมาใบหน้าเปื้อนยิ้มเปี่ยมไปด้วยความคาดหวัง ฉู่เหยียนเกยคางกับโต๊ะกำลังหลับอุตุ นั้นว่าเยอะฮะอะไรเนี่ยหลับไปแล้วเหรอถ้านอนแบบนี้เคยเห็นมาแล้วสมัยเยาเอ๋ออายุ8 ขวบเป็นอย่างไรพอเห็นเขาออกมาต้นยาวกระสือสีที่อยู่ในลานต่างก็ถามเป็นเสียงเดียวหนานหมอเยียสีหน้าสลดหดหู่กวักมือเรียกลูกศิษย์คนเล็กต่อไปพอเจ้าจะตกแต่งภรรยาต้องเลือกเอาคนยอมฟังคำแนะนำหน่อยนะต้นเหยาแววตาเปี่ยมความเห็นอกเห็นใจเอ่ยตอบว่า สือสีกงกงปวดเสียนเวียนเกล้าหากต้นหวังเยียยังคงอยู่ในแคว้นเฟยเมี่ยนฝ่าบาทก็ยังคงจะทรงรออยู่อย่างนี้นะหรือ ท้องฟ้ายามราตรีกระจ่างใสหลังจากต้นเหยาปลอบท่านอาจารย์เสร็จก็บิดขี้เกียจและกลับไปเรือนหลังเล็กของตน ทว่าพอผลักประตูเข้าไปกลับมีลมสายหนึ่งพัดวูบมาจากข้างหลังจึงก้มหลบตามสัญชาตญาณแล้วพลิกมือซัดมีดบินออกไปแผงหนึ่งต้นไปเย่ยิ้มใช้อาวุธลับได้ไม่เลวนี่ท่านพี่ต้นเหยาเบิกตาโปร่งท่านมาได้อย่างไรสถานการณ์เปลี่ยนต้นไปเย่เอ่ยชิวจีอยู่ในมือข้าเกาะชิงโจนี่ไม่จำเป็นต้องเฝ้าแล้วเจ้าพาเขาเดินทางกลับสีหนานไปเดี๋ยวนี้พอส่งคนให้ท่านอาจารย์แล้วให้ต้นเนียนพามือสังหารทั้งหมดในจวนขึ้นเหนือคอยเฝ้าถนนหลวงที่เป็นเส้นทางกลับเมืองหลวงทั้งสามสายเอาไว้สู่เสี่ยงส่งคนไปลอบปลงพระชนฝ่าบาทเหตุการณ์คับขันงานนี้ต้องลำบากเจ้าแล้วต้นเหยาส่งเสียง ต้นไปเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเป็นอะไรต้นเหยาชี้ไปด้านหลังพี่ชายและกล่าวอย่างระมัดระวังท่านทูลฝ่าบาทเอาเองเลยก็ได้ต้นไปเย่พลันแข็งค้างไปทั้งร่างต้นเหยาหดคอแล้วหมุนกายหันหลังกลับไปห้องตัวเองอย่างเงียบเชียดยิ่งไปกว่านั้นชั่วอึดใจที่ประตูปิดลงเขาก็แนบตัวกับประตูแอบมองดูผ่านรอยแยกในทันทีรอบด้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมและเสียงคลื่นดังแว่วมา ฉู่เหยียนกล่าวว่าเจ้าต้องใจจะจ้องประตูบานนั้นอีกนานเท่าไหร่ต้วนไปเย่กำมือทั้งสองไว้แน่นกัดฟันพลางกระโจนกายขึ้นไปบนหลังคาซือกงรุยถลาเข้าไปสกัดเขาไว้กลางอากาศบีบบังคับให้กลับลงมาต้วนไปเย่ ต้นเหยาแง้มประตูเปิดเพียงเล็กน้อยจากนั้นก็กวักมือเรียกให้พี่ซือกงเข้ามายิ่งไปกว่านั้นยังมีน้ำใจแบ่งช่องประตูให้เขาส่องดูกึ่งหนึ่งด้วยฉู่เหยียนเอ่ยตอบว่าหนีต่อสิต้นไปเย่ยังคงหันหลังให้เขาเจ้าคิดว่าเดิมทีเจ้ารูปงามนักหรืออย่างไรฉู่เหยียนก้าวเข้ามาใกล้เขาทีละก้าวทีละก้าวต่อให้ใบหน้านี้ไม่เสียโฉมก็คิดว่าจะสามารถทำให้โอรสสวรรค์ของต้าชูแรกพบก็หลงรักเชียวหรือ ต้วนไป๋เย่หลับตาเจ้าไม่ยินดีพบข้า ข้าก็จะไม่บีบบังคับเจ้า ฉู่เหยียนหยุดเท้ายืนอยู่ข้างหลังเขา ลองคิดดูให้ดีสิ หลายต่อหลายปีมานี้ล้วนเป็นเจ้าบีบข้ามาตลอดมีสักครั้งไหมที่ข้าเป็นฝ่ายบีบบังคับฝืนใจเจ้า ต้วนไป๋เย่พลันปวดร้าวหัวใจกลับสีหนานไปเถอะผ่านไปเนิ่นนานกว่าที่ฉู่เหยียนจะเอ่ยเทียนเฉินซาข้าจะช่วยเอามาให้เจ้าเองภายหลังจากนั้นเราสองคนก็ไม่มีอะไรติดค้างต่อกันหนานไห่แห่งนี้ภายข้างหน้าจะเป็นเช่นไรอนาคตของข้าจะเป็นอย่างไรล้วนไม่เกี่ยวกับเจ้าแล้ว ต้วนไป๋เย่ริมฝีปากสั่นระริกทว่าตั้งแต่ต้นจนจบก็ยังไม่อาจพูดคำว่าดีออกมาได้ต้นเหยาร้อนรนกระวนกระวายอยู่ในห้องพี่ชายของเขาถูกผีเข้าไปแล้วหรืออย่างไรเวลานี้แล้วยังจะแสร้งอมพนำอะไรอยู่ไม่ใช่ว่าจะต้องร่ำไห้น้ำตานองหน้ากอดพี่สะใภ้หรือตอนร่างกายเต็มไปด้วยพิษจนกอดไม่ได้ก็น่าจะสะอึกสะอื้นอธิบายเหตุผลสิอย่างไรเสียในนิยายต่างก็เขียนเอาไว้แบบนี้ทั้งนั้นสื่อกงรุยนึกเสียใจเสียดายที่กระดานหมากซักผ้าพวกนั้นอยู่ในห้องของข้าหมดเลยไม่ได้การต้องคิดหาวิธีแล้วต้นยาวผุดลุกขึ้นแต่ข้าตื่นเต้นท่านคิดสิได้ได้น่าสื่อกงรุยดูท่าทีมั่นอกมั่นใจยิ่งรับปากกันง่ายๆชนิดเล่นเอาต้นยาวตกใจไหวหรือเปล่าช่างหัวเขาเถอะสื่อกงรุยผลักเปิดประตูอย่างไรเสียสถานการณ์ก็คงไม่มีทางจะแย่ไปกว่านี้ได้ต้องรักษา ม้าตายดังม้าเป็นและเฮ้ยเฮ้ยต้นยาวตกใจจนหน้าถอดสีเอื้อมมือไปหมายจะคว้าไว้แต่ก็คว้าไม่ทัน รักษาม้าตายดังม้าเป็น หมายถึงการพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ในสถานการณ์คับขัน ฝ่าบาทไม่ขอปิดบังพระองค์ระยะนี้พี่ต้วนสมองมีปัญหาอยู่สักหน่อยสื่อคงรุยกล่าววาจาคาดไม่ถึงสีหน้าใสซื่อจริงใจเสียสติเป็นอัปยากะต้วนไป๋เย่สีหน้าขาวซีดพลันต่อยเขากลับไปหนึ่งหมัดสื่อกงรุยมือทับอกพลางไอกระโขกนี่ยังนับเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ไหมต้นเหยารีบปิดประตูรู้สึกว่าอนาคตไร้ซึ่งความหวังเสียแล้วเพราะไม่ว่าจะเป็นพี่ชายบังเกิดเกล้าหรือท่านพี่สื่อคงก็ล้วนดูเหมือนสมองมีปัญหาด้วยกันทั้งคู่ชูเหยียนหมุนกายเดินออกจากลานเล็กไปลมทะเลแรงยิ่งนักทั้งยังหนาวเหน็บเป็นอย่างมากต้นไป๋เย่ยืนอยู่กลางลานต่ออีกนานสองนานสื่อคงรุยต้นเหยานั่งยองอยู่หลังประตูพากันทอดถอนใจดวงตาคู่ใหญ่ศพคู่เล็กเจ้าศิษย์โง่เอ้ยยามฟ้าสางนั้นหมอเยียกล่าวเตือนเขาจากด้านหลังฝ่าบาทจะเสด็จออกได้แล้วเจ้ายังจะไม่ไปห้ามอีกหรือต้นไป๋เย่น้ำเสียงแห้งผากก่อนหน้านี้ก็หวังใจเอาไว้ว่าจะต้องให้เขาลืมข้าเสียตอนนี้ก็สมหวังแล้วยังต้องไปรั้งไว้อีกหากว่าลืมเจ้าแล้วสามารถหาใครสักคน มาร่วมชีวิตอย่างเป็นสุขได้อีกครั้งเช่นนั้นหากลืมได้ก็ให้ลืมไปเถอะนั้นหมอเยียเอ่ยแต่หากสามารถหาใครใหม่ได้จริงแล้วทำไมต้องลงใต้มาด้วยตัวเองตั้งหลายต่อหลายหนแล้วยังไม่ลังเลเดินเรือออกทะเลอีกเขาเป็นถึงกษัตริย์ครองแผ่นดินเชียวนะยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นกษัตริย์ครองแผ่นดินที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ด้วยแต่ในใจของเขากลับมองว่าเจ้าสำคัญเสียยิ่งกว่าแผ่นดินต้วนไป๋เย่สองมือกำแน่น ที่แท้แล้วพี่ต้วนคิดอะไรอยู่กันแน่สื่อคงหรุยไม่เข้าใจเอาเสียเลยจริงๆไม่ใช่นางโลมสักหน่อยเสียโฉมแล้วจะอย่างไรข้ายังไม่รังเกียจเขาเลยต้นเหยากล่าวแต่พี่ชายมีพิษทั้งตัวเลยนะสื่อคงรุยเอ่ยฉะนั้นอย่างน้อยก็ยังได้เฝ้ามองอยู่ห่างๆต้นเหยากล่าวมองดูไปทั้งชีวิตเนี่ยนะสื่อคงรุยเอ่ยว่าเฝ้ามองดูคนที่รักอย่างมีความสุขไปตลอดชีวิตเทียบกับถูกคนที่รักโกรธจนหนีไปอีกทั้งยังขุ่นเคืองใจกันไปตลอดชีวิตอย่างไหนดีกว่ากันต้นเหยายังคงหันไปทางประตูเอ่ยออกมาดังๆแต่ท่านอาจารย์บอกว่าหนนี้พอฝ่าบาทเสด็จกลับไปไม่แน่ว่าอาจจะลืมพี่ชายสำเร็จแล้วหาคนใหม่มาร่วมชีวิตด้วยได้นี่นาสื่อคงรุยถามและถ้าหากลืมไม่ลงล่ะ ต้นเหยากล่าวอย่างหนักแน่นว่าลืมได้ลงสิพี่ชายยังคิดเลยว่าฝ่าบาทต้องทรงลืมได้ลงต่อให้ตอนนี้ยังลืมไม่ได้แต่ผ่านไปสัก8 ปี 10 ปีเดียวก็ลืมได้เองสื่อคงรุยเอ่ยตอนนี้ก็แยกจากกันมาตั้ง 3-4 ปีแล้วนะแต่ฝ่าบาทก็ยังไม่ทรงลังเลที่จะนำทัพลงใต้เพื่อพี่ตวนคะเนจากเรื่องนี้แล้วอย่างน้อยก็ต้องผ่านอีกสัก10 ปีถึงจะปล่อยวางความรักความแค้นลงได้สักเล็กน้อย แล้วถ้าผ่านไปอีก10 ปีบางทีอาจจะปล่อยวางลงไปได้ทั้งหมดฉะนั้นก็จะผ่านไปครึ่งชีวิตแล้วนะหมกมุ่นกับใครคนหนึ่งมาครึ่งชีวิตต่อให้ปล่อยวางได้หมดคิดอยากจะมองหาคนที่รักจากใจจริงใหม่สักคนในวังเกรงว่าคงจะไม่ง่ายบทสรุปที่ดีสุดก็คงไม่พ้นฉุกคิดขึ้นมาได้ยามแก่เฒ่าคัดตัวสนมนางนายจากทั่วสารทิศเติมเต็มวังหลังและกลายเป็นจักรพรรดิที่ใช้ชีวิตสุขสำราญเมามายไปวันๆหากพี่ต้วนสามารถรอจนถึงวันนั้นได้คิดว่าคงจะต้องปลื้มปิติมากเป็นแน่นี่ก็นับว่าไม่เลวเลยละต้นเหยาทำปากยื่นหากว่าลืมไม่ลงไปชั่วชีวิตนั่นต่างหากถึงเรียกว่าน่าเศร้า ถึงตอนนั้นไม่ว่าจะรักหรือแค้นล้วนเป็นคนเดียวกันทั้งสิ้นรักก็ไม่อาจเห็นหน้าแค้นก็ไม่อาจทุบตีหดหู่ตายพอดี ต้นไป๋เย่หัวใจปั่นป่วนพลุ่งพล่านพลันหมุนกายพุ่งออกไปจากลานเล็กต้วนเหยาแปะมือกระสือคงรุยนั้นหมอเหี่ยผ่อนลมหายใจ ฝ่าบาท ซือสีกงกงช่วยผูกเงื่อนเสื้อคลุมให้เขา ด้านนอกลมแรงเสด็จกลับเข้าไปเถิดพ่ะย่ะค่ะ ฉู่เหยียนยืนอยู่ตรงหัวเรือ พลางมองดูท่าเรือที่ค่อยๆห่างออกไปทุกทีแววตาก็ยิ่งเย็นเยียบขึ้นทุกขณะ ซือสีกงกงลอบถอนหายใจ ฉู่เหยียนหลับตาลงในสุดก็หมุนกายกลับเข้าไปยังห้องใต้ท้องเรือ ผ่านไปชั่วครู่ตัวเรือพลันเกิดโคลงเคลงขึ้นมา จากนั้นซือสีกงกงหยุดนอกส่งเสียงร้องด้วยความตกใจชีหนานหวัง ฉู่เหยียนไม่ลังเลแม้เพียงอึดใจเดียวกลับเอ่ยน้ำเสียงเย็นชาว่าทหารจับมือสังหาร จบตอน